มันกัดตอนงามๆเนี่ยปื้ม
งามเลย
มัน <laughs> ปื้ม
อ่ะอาปาก
มันยำยาก
งามยากว่ะ
เออมันเห็นมันอ่ะ
อืม
มึง ที่ไปที่มันนะ
จกเข้าไปอ่ะอาปาก
มาอ่ะ
เอ้ยเยี่ยเป็นยังมันคืออิ่มนี่เถอะว่ะ
อืม
เออเว้ยเออเห็นอย่างก็เลยแต่ยาวพี่ไม่ใส่คอยขอย่าน
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็อยู่กับช่อง
สวัสดีครับ
แก๊งร้อยสี
แก๊ง 104 Channel
สี channel
ใส่ซะแนว อะไรครับท่าน
พูดดิ104 Channel
สวัสดีครับผมกับแกงร้อยสี่ channel กินอีหลี
เอาแนะนำตัวแนะนำตัว
แนะนำตัว
ครับผมน้ำปรุงฮาจีครับ
สวัสดีจ้าน้องรักจ้า
สวัสดีจ้าน้องเพื่อนจ้า
สวัสดีครับนะฮัมครับ
วันนี้ได้นาหามกับน้องปื้มมาเป็นแขกรับเชิญเนาะ
ครับครับ
แขกรับเชิญเขาบอกว่าให้กินดิบ ส่วนเจ้าของ
อ้าว
ผู้ชายอะกินดิบ
ช่อง ใช่ เจ้าของช่องอะกิน
ซ่องซ่องซ่องคืออะไรซ่อง
ลวก
ซ่อง
ช่อง
เออช่องซ่อง
ช่องบอมยาไปเฝ้าซ่องยาไปขึ้นแนวนั้น
มันออกทางแค้วอ่ะแค้วพี่
อ๋อ
แขว
มันจัดฟันอ่ะมันก็ออกทางแค้ว
ทั้งแขวทั้งแขว
เขียว
เคี้ยวมันหว่อง
ทางซ่อง
วันนี้เขามีซอยจูเนาะจ้ะ
เดี๋ยวนะ โหระพาคือใบกะเพราวะยำไปคือใบกะเพราวะ
<laughs> มันมี
มันใบกะเพราตีนมานำเด้เนี่ย
ไม่ บางใบมันก็เป็นใบกะเพราไง
อุ้ยตายแล้ว
กินโลดกินได้เหมือนกันแหละ
มาเอาเพิ่มจัดการ
กินได้เนอะเนาะอ่ะจวดครับ
กิน ดิ
โอ้ย
เอา
ใจเย็นใจเย็น
กินได้ กิโลเพราะว่าผมกินมาเป็น
โห
แม่ ใส่จิ้มมันนี่จิ้มมันนี่
พี่นก
ยาย มันเป็นนกของกิน
จิ้มจิ้ม
นะน้องเฟิร์นกินได้ปะ
จิ้มแจ่ว
ยำอยู่หาชั่วโมง
ทำมีหาชั่วโมง
คนงาม
นะ
ตอนนี้กับบรรยากาศอยู่หน้าเนาะจ้ะพี่น้อง
โทษ ดีอยู่บักลุงตายบ่มากมื้อนี้มักมากวน
ไม่มา
เวลาที่คุยที่จีบน้องเฟิร์นนี่บ่ได้เลย
ดีแล้ว
เราหอยแล้วแหละก็เราก็จังไรด้วยเนาะ
จังไรยังไงคนยังไงมึง
มา เรามาจีบแฟนผมเนาะเธอเนาะ
เฮ้ยบ่ได้
ฮะ
หนูกำลังหาเนื้อที่มัน
บ่ได้บ่ได้เฮาจีบอยู่
ขอชิ้นเล็กๆนี่พี่น้อง
แซ่บมาก
กินดิบไปเลย อันนี้กำลังสูบสระอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง
นุ่มเลย แม่
เพราะว่าเขาเจ้าสิจับปลา
ถูกละ จับปลา
ตอนมื้ออื่นเลยมาสูบ
สูบมากไม่ต้องงูเนี่ยสะ
เฮ
เมื่อย้
ย
บ่แม่น บ่คือ
ไป
มีแต่ปลาตัว
ง่ายมองไป
นายเป็นไส
ง่ายไปยุ่นในใจเอื้อยเฟิร์นกับเอื้อยหลัก
ตัวอยู่ในใจรักได้แต่เฮาบ่ให้อยู่ในใจเฟิร์นเข้าใจบ่ บ่ได้
เมื่อพี่จำเพื่อที่ประกาศ
บ่ได้ บ่ได้
ปืนมือคมคืนมั้งครับปืนเมีย
ใส่ร่องดิบมือ
อืม
โอ้ ให้ซ้อยว่ะ
พ่อเพื่อนอะไรด้วย
ซ้อยกดขาคนอ่ะ
<laughs>
แบบพ่อเยี่ยมบอกว่าลูกกูเขาคิวกูต้องซอยหันยังไง
โมเมนต์แล้วซอยใส่หนะหำบ่
ลองมึง
มือถือโอกาสดีเลยเพราะที่น้องรัก
โอ้
เฮ็ดคลิปเนี่ย
ทำไม
เพราะว่าลุงตายสีบ่ได้มากเขาคลิปไง
ใช่ใช่
มันเป็นคนมากินได้มันมากินของดิบ จังที่บ่มากวน
อู้
เอา
มันจมอ่ะ
ก็เป็นยังไงผมจิ้มให้เอา
ดูได้ไงมึงเนี่ย
ไว้ หวานเย็นหวานเย็น
หวานเย็น
น้ำแดงตรงนี้เอ้าไอ้ลอง
ไอ้บ่กินน้ำแดงโดนเลยตัว ไอ้บ่มากน้ำแดง
ไอ้ไปซื้อเนื้อมาเขาแถมบานเย็นมา
บาย
จะได้สดชื่นนะอีหนูเขาไปสิ
เด่นบ่
อืม
ร้านใด
อืมร้าน ทางบ้านนี่แหละ
บ่
ไม่ใช่ซีบ่
เฉพาะแมนเดี๋ยวเราขายได้เบิดมือขายได้แต่ให้
ลองเพลงมันบอนี่กินไปเบิดถุงมือเสียงดีเลย
อืม
อีนี่เบื่อเอ้ยยังดีอยู่แล้วไม่ต้องว่าอย่างครับผม
มันขึ้นวันบ่
มมอน
เป็นหยัง
บอลหนึ่งซึ่ง
โอ้ย
โอ้ย
โตไป
ซึ่งมาล่ำมาล่ำ
เสื่องบ่แม่นอันนั้นเสื่องเออ
ว่าพิษ กะแค่ค่ะก็ละต้อง
อ่ะไอ้สิปอนอ่ะเบามากเนี่ยไอ้ปอนอ่ะปากปาก
เอาปาก
ปาก
ปาก
ไม่ได้
เอาไปให้ไอ้ปอนเนี่ย
เร็ว
อ่ะก่อนอ่ะ
โตนะอ่ะเขาสิป้อนโตน่ะ
อ่ะ
นี่บากไปเนาะ
เอา
มา
แค่บ่ายมันเนี่ยกินเนี่ยนี่
เออ
น้องเฟิร์นแซ่บบ่น้องเฟิร์น
แซ่บอยู่แต่หยาผด
อ๋อหยาคือลุงตายเนาะลุงตายมันเฒ่าแล้วมันจะจังซั่นล่ะ ก็หยาคือมันเหรอ
แต่เนื้อดิบไม่หยาบนะ
จากใจเด้นี่ถามเนี่ย
แต่ว่ามันตอนใหญ่อ่ะดูดิ มาพี่น้องเมื่อกี้
หัวได้แบบ
กินให้แล้วนะ
เออ
เออ
สุดยอดไปเลย
เอ้ยตอนน้อย
ตอนน้อยตอนสุกความ จับบ่ทำ
นะครับ
อันนี้เขากินกับแก้วอะไรเนี่ยไอ้ เราจะสมมติว่า แต่ละคนจะกินเป็นบ่
ใช่
แต่ละคนมักถ้าของมันนี่มันกินแก้วมันได้เบิดเลย นี่เพิ่ม ลูกโดดเพิ่ม
โอ้ยเพลอยู่แล้วเพลอยู่แล้ว
มักไผ่มักไผ่
มักไงล่ะ
มักไว้รักบ่ เฮ้ย
มักไปเบิร์ดทุกคนเนาะปื้ม
มักไว้รักไว้รักแล้วมักคนกินบักพริกเด้
บ่กินแล้วมาเกิดเพื่อน
บ่ได้ไว้เฟิร์นกับมักคนกินบักพริกคือกัน
ไอ้เฟิร์นมาคนกินหัวหอม
โอ้ยบากเลยเนาะแม่คน คอยมัก เขามักน้องคนกันเลย
มาน้องฝน
งาน
มาน้องฝนอีเนี่ย นะ
คนมาคนกินแต่ไข่ล่ะ
เห็ดบาปเนาะบางคน
อ่ะลองดู
นั่นแหละ แต่คนที่เขาชอบกินจริงอ่ะเขากินแบบนี้นะ
สุดยอดอ่ะ
เนี่ยเขาจะเอามาแบบแก้ม
ใช่ คล้ายๆเหมือนแบบเวลาเขากินพวกแหนมพวกสมพวกดิบๆอย่างที่เขาก็กินอย่างที่เขาไปเนาะ
อ่า
ก็แซ่บอยู่แซ่บอยู่
เผ็ดไหม
มันไม่เผ็ดมันเป็นพริกอ่อนๆไง ถ้าหน่วยสินี่เผ็ดแท้
โอ้ยเหนื่อยอ่อนบังเงือบังเงือ
มันฮ้อน
มันห่อนเนาะ
หอกไง
มันฮ้อน ฮ้อนดีเด้อ
อืม
ขนาดค่ำไหมนี่แสดงว่ามันนี่ฝนที่ตกเลย
ใช่
เนี่ยมึงส่งแล้ว
มันฮ้อนเอา
ฮอนเอา รู้จักไหมฮอนเอาไทยอุดรรู้จักไหม ฮอนเอาเนี่ย
ลาบเนื้อนะใช่ไหม
นี่แม่จับตัวนี้เห็นเลยเพิ่ม
ถ้าปื้มจับตัวนี้เห็น
ตอนเนื้อยังไงนี่ฝีมือพอเยี่ยมมันบ่
ใช่ใช่
เออเราเห็ดเสียนได้เนี่ย
เนี่ย
จีบลูกสาวเราเห็ดเสียนได้เนี่ย มันยังมันจะมีคนกวนมันนี่ก็ม่วนแล้วล่ะ
แล้วเราน้องแบบมาเด้อ
เขาบอกเคยมีคนคือแบบนี้หัวใจเขา
สาบานให้ตาย
สาบานให้ตายเลย
แล้วอยู่โรงแรมมึงที่ผมนอนอยู่แล้วเป็นยังจอกก็เลยออกจากห้อง
ไม่เคยกูไม่เคยนอนกับมึงเพิ่ม
จบเลย
<laughs> จบเลย
ไม่งอนจริงๆงอนแล้วไง
ไม่เคยไม่เคยมึงนอนกับบิ๊ก
เลยว่ะไอ้พี่คอยเขาโทษ
แสบๆครับ
แต่บอกกิน ผมอยากป้อนอายผมแห้งเลย
มันกัดตอนงามๆเนี่ยเพิ่ม
งามเลย
มัน เพิ่ม
อาปาก
มันยำยาก
งามยากป่ะ
เออมันเห็นมันอ่ะ
อืม
มึง ที่ไปที่มันนะ
อ่ำเลยไปเลย
กล่าวบ่
ได้มาเลย
ได้ไหม
เอาเขาไม่
อยู่2 เม็ดแล้วบ่
มันเก่าตะเวงแดงไปเบิดแล้วมันเหลือตะหน่วยบ่แดงเลยมันเบิด
ไอ้มันนี่ดีนี่
เออตอนเย็น
เอ้า
จกเข้าไปอ่ะ
มาอ่ะ
เอ้ยเยี่ยมไปยังมันคืออิ่มนี่เถอะว่ะ เออเว้ย เออเห็นอย่างก็เลยแต่ยาวพี่ไม่ใส่คอยขย่าน
มันยำยากกูบอกแล้ว มันยำยาก
เอ้ย
ดู
คอยคือย่านใช่ปะ
ก็ลิงเดี๋ยวหน่อยโอ้ย
ไม่ให้
มาย่าน
ไปไหน ยังไม่จบคลิปพี่เลย
มาเอือเด้อ อีเลย ตอนน้อย
อืม ตอนนี้หน่อยขึ้นหยาบอยู่ปะนี้
อ่ะเอื้อย
ไม่เอาอุ้ยเอาตอนนี่เอาตอนนี้เอาตอนนี้
ตอนนี้เนาะเอาไป
ยำไง
คือหยาดแล้ว
ยังมาควบหัวไอ้ด้วย โดนลกซามือสองคน
มันบอเพชรเนี่ย
เออน่ะอาจจะกินไอ้เมืองนู่น2 เม็ด
กินไปแล้ว
ปากเจ้าคือแหว่งแล้วมัน
กูเพชร มาเนี่ย มาเนี่ย
อัวรัวแห้งคลิปนี้
บลูละแอกกินน้ำกัน
เอาเอื้อย
เดี๋ยวไปโคมกันมา
อันนี้มันนั่งลงนั่งลงเข้าเจ้าสิว่า เออ
เอาเฟิร์นครับ
คนไหนแล้ว
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
อันนี้น้ำอ้ายเบิ่งเฮ็ดน้ำอ้ายตกขี้ดิน เฮ็ดบาป อิ่มแล้วแหละ ให้ปื้มเขาคลิปน้ำนี่ไออิ่มแล้วเร็วดิ
ไอ้ ตายแล้วมาเหรอด้วยนั่น
ใส่
ไปเออแล้วมาด้วยไอ้ตาย
เออมันมาหยังมากินของดิบ
ไอ้ตาย
เออลุงตายสักคำสักคำ
มาดูดเลือด
ลุงตาย
ให้ยินนะ
กินหวานเย็นกันไหม
มันมาตรงบางข้างนี้ไป
ลุงตายกินหวานเย็นกันไหม
ลุงตายมึงเมื่อกี้มึงนั่งอยู่ตรงนี้กูเห็น
ไม่กูอยู่นี่นานแล้ว
ร้อนไหม
ก้มลง
ร้อนเนี่ยกินหวานเย็นไหมมันร้อนอ่ะ
เอาลุงตาย
เอาไปแหละแจกพวกมันเลยเนี่ย
เย็นแจก
ไปแจกนู้น
มาตูปลาดิเห็นไหมนี่กูมาช่วยงานพ่อเฒ่านี่มึงทำอะไรนี่
มึงเพิ่งเดินมาดิ
มึงมานั่งตรงนี้
ไม่กูอยู่นี่แล้ว
ไม่
เฮ้ย
ไม่เอา
ไม่ได้เป็นเด็กเป็นเล็กทำอย่างนั้นไม่ได้
ลุงตายไม่กินเนื้อ
เฮ้ย
มึงมาอยู่นี่
ไม่เอาไม่
จบคลิปเลย
นี่แหละดีแล้ว
จ้ะสำหรับมื้อนี้ถ้าว่าจ้าโดยคุณสุภาพกกราบขออภัยพี่น้อง FC
พี่ตายแล้วว่าเขามาเห็นยังวะ
เรียกกูมาทำไมเนี่ย
มั่วซั่วมากเลยอ่ะคลิปนี้อ่ะ
ฝากช่องลุงไต่นะหามด้วยครับ
ฝากไปถึงช่องลุงต่ายนะหามแล้วก็
ช่องเลย
น้องปื้ม 5G ด้วยนะคะ
ช่องบุญเติมด้วย
น้องปื้มหน้าฮี
ครอบครัวน้องฝนน้องฝนด้วยนะครับ
ปื้มหน้าฮี
ลุงตายลุงจะติดเหลือง
สำหรับวันนี้ก็ขอบ
ขอ สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
น้องฝนไปเข้าเมื่ออาบน้ำไป
ทำเดี๋ยวเซ็นเซอร์ตรงนี้ให้หลานด้วยนะปิดขอโทษที